่านสาธุชนพุทธบริษัทนัรดาญ,ญาโยพุทธบริษัททั้งหลายและพื่นพิสุทธสมันเนรสำหรับวันนี้ยังเป็นวันที่17กรกฎาคม25 2 7อยู่เพราอวันที่17บเ18ความจริงผมพูดมาตั้งสามหน้าแล้วรากว่าผมว่าวันที่17เ็ดแต่ความจริงไม่ถูกนะ มันเป็นวันที่18กรกฎาคม2527ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่สี่ขาปโยชน์ถึงการเจริญมโนวิธิความจริงเวลานี้ทางคณะสงฆ์ <c oughs> ได้ประกาศให้ทุกวัดเจริญสมาธิกรรมฐาน จะเป็นสมถะวิปัสนาก็ได้เป็นการเจริญสมาธิแต่ความจริงผมก็ดีใจที่ผมไม่ต้องรอให้คณะสมปรปราศาผมทำขมพงพมาแล้วเป็นสิบสิบปีหลังจากที่นลวงพ่อปานฝึกให้ผมได้บ้างเป็นแบบเป็ด,ปด <c oughs> คือผมมีความรู้ในกรรมฐานแบบเป็ดนะ และเป็ดก็ไม่ใช่เป็ดเทศเป็นเป็ดไทยบินไม่เก่งร้องไม่เก่งเดินไม่เก่งเตาะแตะต่ะแตะไปตามเรื่องตำราของผมผมก็อุตส่าห์นำประโยชน์เล็กๆน,น้อยๆที่มันได้จากโมโนยิธิแม่แนะนำบรรดาเพื่อนบิสุสุสัมเณนแล้วก็บรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิากา ความจริงด้านวิชาสามแลว่าด้านมโนยิตินี่ผมปลุกปล้ำมาเป็นสิบสิบ,สบปีญาติโยมก็สนใจบ้างไม่สนใจบ้างผมก็ไม่ว่าผมไม่เคยว่าผมไม่เคยเบื่อแลยเฉพาะสุขด้านสุขาวิปัสสโกญาติโยมสนใจมากผมก็เอาญาติโยมชอบอะไรผมก็ไปแบบนั้น ที่ไหนญาติโยมชอบสุขาวปัสสโกผูกก็แนะนําได้สุขาวปัสสโกญาติโยมที่ไหนต้องการด้านตีวิโชคน,นด้านแนะนําได้ตีวิโชญาติโยมพู้ไหนต้องการชะละปิญโญอันนี้ผมสอนไม่ได้ผมสอนได้แต่มโนยิธิแบบเป็ดๆเ, <c oughs> เรียกว่าพอไปถึงสวรรค์นรกได้โดยกำลังของใจ ไม่เอากายเนื้อไปเอาเอากายในไปผมก็ดีใจจงกว่าคณะสนจะฝนซ้อนคาะสงฆ์จะแจ้งมานี่ผมทำมาแล้วแนะนำมาแล้วเกินสี่สิบปีก็รวมความว่าผมก็ดีใจที่คณะสงฆ์ไม่เห็นชอบด้วยคำว่าประโยชน์ใหญ่จริงๆ <c oughs> ในการมีประโยชน์เมื่อเร็วๆนี้ ท่านมาสมัมมนาพระสังฆาริการผมก็บังเอิญได้รับการแต่งตั้งเป็นพระสังฆาธิการคือเป็นเจ้าวาดเป็ดๆอีกนะไม่กี่วันความจริงตำแหน่งนี้พโยนทิ้งมาเทียงแล้วและตำแหน่งต่างๆที่เพึงได้พโยนทิ้งหมดผมไม่เคยสนใจเพราะมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ แต่นี่เป็นการบางเอื่นมาวัดผมสร้างผมหนีไม่ได้หนีไปแล้วถ้าวัดนี้ผมไม่สร้างนะแต่ความจริงวัดนี้จริงๆมันมีสภาพเป็นวัดร้างเดิมทีเดียวอพอันสามมีเจ้าวาดองเดียววัดก็มีแต่สุดโทมมาตามดับไม่มีอะไรดีขึ้นมีแต่หายไปพระพุทธรูปก็หมดไปฟายกติดีๆก็หมดไปกุตีดีๆก็หมดไป <G ül> ของดีๆมีไม่ได้ก็หมดไปทั้งหมดก็ลงควางว่าม,มันมีสภาพจะถึงสภาละร้างอยู่แล้วผมก็โนเดโดเดมาตามเรื่องทำราวแต่ว่าเอิญญาติโยมมาสนับสนุนยีงแลกเกือบจะทำนิดๆหน่อยๆแล้วก็วเปิดเข้าถ้ำเข้าป่าไปเลยดีกว่าผมว่าอย่างนั้นแต่มาญาติโยมหลายท่านมาสนับสนุน เอาสตังมาให้นี่ผมไปก็ไม่ได้ไปก็เป็นขโมยเงินเขานี่ถ้าจะวางให้คนอื่นก็มีหวังจะไ่รู้จะวางให้ใครดีไม่ดีไปวางให้โจรเข้าปล้นเงินบรรดาญาโยมหุ้บริษัทผมก็พลอยตกนรกไปด้วยเที่แรกก็ตัดสินใจว่าทําแค่นั้นเสร็จแค่นี้เสร็จก็จะไปในเมื่อไปไม่ได้ก็สู้ ทำว่าสู้เนี่ยไม่ไปสู้ไปตีคใครสู้กับพลังศรัทธากขาบรรดาญาโยมพุทธบริษัทเอาไงก็เอากันวัดนี้ที่จะเริญลุกเรืองขึ้นมาได้อาศัยมโนยิธิช่วยนะีอาศัยกรรมฐานช่วยอันนี้เป็นตัวอย่างแล้วก็มีหลายวัดแล้วที่พระท่านฝึกกันไปมีคนก็ไม่แจ้งให้ทราบว,ว่าพระองค์นั้นพระองค์นี้ มาฝึกไปจากหลวงพ่อแล้วไปถึงท่านรุ่งเรืองจร,งจริงๆวัดก็ท่านสง่างามคนเข้าช่วยเหลือในการก่อสร้างเพราะกรรมฐานเป็นปัจจัยนี่ระบรรดาเพื่อวิสุทธิสมณนนีผมว่าความสะอาดของจิตของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านไปไหนถ้าไม่เคยอด พระพุทธเจ้ามีพระมาท่ายก็มีที่พักมีอาหารบริโภคมีอาหารฉันเพราะจิตเท่าสะอาดพวกเราความสะอาดของจิตไม่เท่าพระพุทธเจ้าได้เฉพาะอย่างผมก็ไม่สะอาดเลยหน้าก็าลูบเพรานเลื่อนๆเมื่อจิตค <c oughs> งจะไม่มีสภาพจิตจะแจ่มใสเป็นดาวประกายพลิก <c oughs> ถ้าจิตเป็นดาวประกายพลิกนี่เป็นจริงเพราะอารหัน ผมก็ไม่รู้ไอจิตก็ผมผมไม่เคยสนใจจิตใจของใครผมเวลานี้ผมไม่สนใจใครทั้งหมดเมื่อก่อนนี้ผมก็แบบเดียวกับเลขานุการเอกสิงคโปร์ที่ประจำประเทศไทยรูสิทธิ์พลเอกทนทองสุวรรทัศน์นั่นแหละปรากฏว่าผม เราปรากฏเจอใครดินชื่อใครไม่ได้ห่อปั๊บทันทีดินชื่อปั๊บอันดับแรกใช้เจโตไดยานก่อนดูจิตของคนนี้มีสภาพเป็นยังไงดูไปดูมาจะรย้ว่าเวลานั้นผมก็เป็นเป็ดตัวเล็กๆเวลาน,นี้ตัวใหญ่ก็เป็นเป็ดไทยไม่ใช่เป็ดเทศ เป็นเป็ดตัวเล็กๆไปเจออพระสำคัญเขาพระองค์นี้สำคัญจริงๆพอก็บอกชื่อปับ๊บผมก็จับจิตปุ๊บโอ้โห,โหองค์นี้ประวัติเบื้องหลังช่ตีตังสยานยาวเหยียดยาวนี่ไม่ไม่ใช่เลวเหยียดนะดีเหยียดตั้งแต่บทมาทุดดงตลอด เวลาที่ใกล้ภาษาที่ไหนขอจำมขอใสวัดจำมาษาพอนลืกอ,ออกภาษาแล้วก็เดินทดดงต่อไปและกำลังใจของท่านเวลานั้นท่านสูงกับผมมากความจริงเวลานั้นผมยังหนุ่มอยู่แล้วก็ผมยังเป็นเป็ดที่เดินตัวเล็กๆเดินต่อแตะต่อแตะต่อแตะเดินก็จะชนจะลม้ม ไปดูใจถึงกระปั๊บท่านปิดปุ๊บทันทีมืดตื่อเลยอันนี้เป็นเครื่องวัดผมเชื่อมัน่นเลยว่าพระองค์นี้ดีจริงๆถ้าไม่ดีจริงปิดไม่ทันอารมณ์ใจเนี่ยมันรู้กันได้ง่ายๆมาเมื่อไรใครเขานึกอะไรมานี่ใครจะรู้นี่เราพอนึกปั๊บท่านปิดปับ๊บหันมาเลยยิ้มท่านพูดเรื่องอื่นอยู่หันมาพูด คนเราม็นก็แปลกนะไอ้คนอื่นเขาได้คิดว่าตัวจะได้บางมันไม่มีทางไม่มีทางจะจะทำกันได้คําว่าคาไม่ทำมันได้หมายความรู้ไม่ได้แน่ฉันจะปิดเท่านี้ผมชื่นใจผมกราบได้ทันทีกราบด้วยความสนิทใจว่าท่านเก่งจริงๆการเก่งอย่างนี้ตามสันนิษฐานของผม ว่าพระองค์นี้ต้องไม่ใช่ปัญญาหกเข้าใจว่าจะเป็นปเป็นสมิธายนานก็คุยกันอยู่แต่แท้คนต้องเยอะเรานึกพับปิดพับทันทีแนละ้วหันไม่ยิ้มเลยนี่เก่งจริงๆความจริงพระในประเทศไทยเราอย่างนี้มีเยอะในกรุงเทพก็มีอย่าไปนึก,กว่าพระในกรุงเทพที่ไม่ดีนะมีนะเะเยอะจ้ะ จะไปชนพระดีตายแต่ความจริงพระดีถ้าไม่โอทงนะเราไปคุยกับท่านก็แบบธรรมดาธรรมดาดีไม่ดีจะคิดว่าไอ้ลุงตาถุยถุยโอ,อนี้ไม่มีความหมายระวังให้ดีนะว่าพวกนี้ถ้าไม่มีอะไรท่านไม่มีอะไรจะอดเพราะความจริงมหาเศรษฐี จะนำทรัพหาศาลไปอวดขอทานมันก็ไม่ได้มีประโยชน์และขอทานก็จะมีอะไรมาเบ่งในพระดีๆก็เหมือนกันที่ผมเข้าไปท่านก็ทำจ้องๆเพราะอะไรไหมเพราะว่าไอ้ผมเป็นสภาพขอทานขอทานคือความดีผมมีนิดเดียวก็จุงจ้งก็จิ้มไอ้เป็ดเดินปอแปะปอแปะ ได้ไปชนกับพระที่มีความดีได้ยังไงท่านก็เลยไม่รู้จารีโอทดท่านก็เลยเก็บเงียบทําให้คนไม่มีอะไรนี่เป็นความดีของท่านเราดีไม่เท่าท่านท่านก็ทำตัวลงมาเป็นความดีที่ควรจะบูชาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่บรรดาทางราชการมั้งเห็นพระท่านว่านะพระท่นานบอกว่าทางราชการคอยพระอบรมศีลธรรม แต่ความจริงเรื่องอบรมสินธรรมนี่นี่มนผมไปที่ไหนผมไม่ไปเขาบรรดาเพื่อนวิธสสมเนรหลายวัดที่บอกผมไปพูดที่นนท์พูดที่นี่ยา้บอกเลยครับผมไม่ไปแน่นอนถ้าขืนไปแล้วมันไม่ได้เกิดประโยชน์โทษก็เกิดกับผมด้วยนั่นคือผมป่วยไข้ไม่สบายแก่แล้วเวลาจะพักจะผ่อนก็ไม่มีเวลาไปถึงหน้าที่ก็ให้นั่งแกล้วพอถึงเวลาพูด ูดแล้วก็นั่งแกล้วอีกไม่มีเวลาพักผ่อนอันนี้มันไม่ไหวจริงๆแต่อีกบริการหนึ่งการพูดไม่มีผลผมเทศมาตั้งยีสิปีไม่เคยมีญาติโยมเลิกสุราไม่เคยดีขึ้นเลยไปแค่ที่ไรก็แขนนั้นไปที่ไรก็แขนนั้นไปไปมาเป็นกลายรับเป็นรับจ้างเทศไป รู้สบางแห่งเขารู้สึกว่าผมไปรับจ้างเขาเทศไปเทศเอาเงินผมก็เลยท้อใจไม่เกิดประโยชน์เกิดลยวมานั่งคิดใหม่ว่าทำยังไงเนาะเจะสนองคนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้กลับมาใหม่มาว่ากันเรื่องพระกรรมฐานจึงมาพิจารณาด้านสุขภาพสิตโก้คนน้อยอีก ญาติโยมทาได้ญาติโยมไม่จะคุยกันเวลานั่งนั่งนานเท่านั้นนั่งนานเท่านี้อารมณ์แบบนั้นอารมณ์แบบนี้มันก็ไม่จริงแล้วก็รักษาอารมณ์ได้ไม่จริงก็เลยคิดว่าจะสอนได้สองในวิชาสามแล้วก็มโนยิทธิที่ว่าสองในวิชาสามเป็นฌานโลกีเป็นสมาธิตำๆความจริงไม่ถึงฌาน สองในวิชาสามนี้ขึ้นในอุปจาระสมาธิยังไม่ถึงฌานสมาบัติก็ผมบอกแล้วเนี่ยผมเป็นเป็ดมันจะไออีกแล้วไปไปมาก็มาจับได้แ้วสองในวิชาสามยมเอาไม่ได้อีกหาวิธีการต่างๆหลายอย่างหลายแบบใน้สั่งพระพุทธรูปอพรรูปเพ่งพระพุทธรูปดูพระแก้วดูพระทองก็ไม่ไหวอีก ไปไม่รอดไปไม่รอดท่ายังไงหันมาจับมโนยิธิเถอะมโนยิธิตามกําลังที่ผมศึกษามายังไงไงโยมรับไม่ไหวแน่เพราะต้องใช้กำลังมากใช้เวลามากไม่เหมาะกกบบรรดาญาโยมพุทธบริษัท และก็ไม่เหมาะกับพระที่บทใหม่ๆใช้เวลาน้อยๆในที่สุดก็มาหาทางให้ง่ายและให้เร็วตามที่ฝึกอยู่เวลานี้กว่าจะค้นพบก็นานนี่การฝึกมโนยิทิมีประโยชน์แบบไหนมโนยิทิทนี่เป็นจุดบังคับจริงๆ ถ้าญาตโยมพุทธบริษัทชายหญิงที่มาฝึกเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจว่าท่านจะรักษาได้ทุกคนมีบางรายให้ไปแล้วศูนย์ทำได้แล้วกลับไปบ้านบอกว่าไม่กล้าทำเพราะไม่มีครูสอนอันนี้เราก็ไม่ตีกันเพราะอะไรความเข้มแข็งของจิตที่พระเจ้าทรงเรียกว่าบารมีไม่เสมอกัน ท่านมีกำลังต่ำแค่นั้นแล้วจับโยนเข้าปฏิสงยอดไม้ท่านก็นหล่นบางลายทำไปได้แล้วไปปล่อยเฟือไปบอกไปที่บ้านมันไม่สว่างสวัยคือว่าไม่สามารถจะทำห้แจ่มใสมั่นเมื่อเมืม่อมาอยู่ที่วัดวันนี้ก็ทราบได้ว่ากลับไปบ้านถ้านไปทำสิ่งขาดตามเดิมท่านไม่ทรงความดีเหมือนท่านที่ปฏิบัติอยู่ที่นี่ ปฏิบัติอยู่ที่นี่ถนาาักษาความดีไว้ได้สภาพคนจีเกลสำสัสอารมณ์ยังเป็นโลก,กีวิสัยทีย่มันไม่ส่งตัวแต่ว่าส่วนใหญ่ดีมากเพราะอะไรเป็นกฎตายตัวของมโนยิธิที่ต้องทำมันก็ตรงกับที่คณะสงขอร้องมามโนยิธิจริงๆที่จะใช้ส่งตัวฟังตามนี้นะ ญาโยมพุทธบริษัทก็ดีบรรดาพรเพื่อนวิโสสมณเณรที่นั่งฟังก็ดีหรื <c oughs> ว่าจะให้ทรงตัวจริงๆต้องเอาอุทุมบริกาสดมาอ่านกันว่าพระพุทธเจ้าทรงตัดไว้อย่างไรงผมเล่าโดยย,อดยอด่อๆสำหรับด้านสเก็ตพระพุทธเจ้าพูดไว้มากผมย่อเอาวันหนึ่งเราไม่สนใจจริยาของไขรเสียเลย สองไม่โอโอดสามไม่ยกตนข่มท่านแล้วก็สีไม่เออแล้วไม่ถือตัวเกินไป <c oughs> เอาย่อ,ยอๆเท่านี้อาการความดีขนาดนี้พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าสเก็ตยังไม่ใหญ่โตเข้าไปเกาะสเก็ตนิดๆของอุตธศาสนาอันนี้ต้องสังเกต ถ้าใครปฏิบัติไม่ได้อย่างนี้ก็เกาะสะเก็ดไม่ได้ไม่ต้องไปดิวดูต่อไปแล้วญาติโยมที่รักษามนุษยทิท์ิไว้ได้ดีท่านรักษาไว้ได้ดีและอันดับที่สองการเข้าถึงเปลือกพระพุทธเจ้าทรงตรัสวันหนึ่งเราต้องไม่ทําลายศีลด้วยตนเองสองไม่ยุโยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทําลายศีลสามว่าย,ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทําลายศีลแล้ว ก็รวความเราจะรักษาสินให้ครบทนแจ่มใสแต่หลังจากนั้นจิตมีความเข้มแข็งสามารถระง,งับนิวรณ์ได้ทันทีทันใดาตามที่เราต้องการ <c oughs> นิวอนกับปฐมฌานนี่เป็นศัตรูกันถ้าขณนะใดอรารมณ์นิวรณ์นิดหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งมีขึ้นในจิต เวลานั้นกำลังของสมาธิจะสลายตัวทันทีเวลาใดที่จิตสงบจากนิวรณ์นิวรณ์ไม่โฟสงบเวลานั้นกำลังจิตสมาธิเป็นปฐมฌานทันทีเหมือนกันโดยไม่ต้องภาวนาไม่ต้องทำอะไรเลยถ้านิวรณ์ไม่โฟขึ้นปฐมฌานก็มาถ้านิวนรณ์มาปฐมฌานก็ไปก็แลกกันไปแลกกันมาอย่างนี้ แลเวในการต่อไปอาการที่จะส่งตัวมีความแจ่มใสของจิตจิตจะผ่องใสต้องการรู้ต้องการเห็นอะไรเมื่อะไรได้ทันทีทันใดแล้วมีสภาพไม่ผิดแจ่มใสด้วยนั่นก็คือพรมิหารสี <c oughs> พรมิหารสีคือหนึ่งเมตตาความรักมีความรู้สึกไว้เสมอว่าเราจะรักคนรักสัตว์เสมอด้วยตัวเรา เราอยากจะฆ่าตัวเราไม่ไม่มีใครอยากฆ่าอยากจะขโมยของเราไปทิ้งเพราเราไม่มีร่วมความรารักเขาเป็นวิธีดีสาหรับเขาถ้าโอกาสมีเราจะเกื้อกูลเขาให้มีความสุขตามกําลังที่เราจะพึงทําเราจะไม่อิจฉาทีา่เสียใครไม้บวกคนอื่นได้ดีเพราะยินดีด้วยใครเพี่ยงพรำเราไม่ซ้ําเติมระวังเฉยระวังเฉย อารมณ์อย่างนี้บรรดาทธพรมบริษัทพระมิหารสีนี่ถ้าไวาจำใจไว้เสมอศีลก็บริสุทธิ์ทานการจาค้าก็สมบูรณ์แบบแล้วก็สมาธิก็ต่างมันวิปัสนาญาณคือปัญญาก็แจ่มใสเพราะอารมณ์ใจเย,ยือกเย็นก็เป็นกำลังใหญ่เขาตัดโลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลง จ,จิตจะสะอาดตลอดเวลาจิตมีความเยือกเย็นอารมณ์เป็นฌานตลอดเวลาต้องการจะรู้อะไรขึ้นมาแลงับงที่วันปั๊บเดียวมีความรู้สึกจิตแจ่มใสสะอาดทันทีทำได้อย่างนี้ถือว่าเป็นการทรงฌานโลกีฌานโลกีจะทรงตัวไม่มีการเสื่อมคลายไม่มีการถอยหลัง อันนี้ญาติโยมพุทธบริษัททำได้ดีมากเยอะรักษาอารมณ์ทั้งหมดนี่ว่าคำว่าอันนี้พระพุทธเจ้าทรงเรียกเข้าถึงเปลือกที่องค์ทรงสอนแปลว่าเปลือกความดีนี่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททำได้เยอะจริงๆรักษาไวด้ดีๆทำให้โลกทำให้ประเทศชาติมีความเยือกเย็นมีความสามัคคีกันมีศรัทธาภาษาท่าดีซอ แล่ต่อไปปุเพนิวาสันติญาณที่เข้าถึงกับพีการลึกชาติได้ถึงไม่จะเป็นการลึกชาติแบบเป็ดๆเ,เขาก็ทำกันได้บรรดาท่านเพื่อนพิสุสมณีนนทั้งหลายบางท่านฟังแล้วจะหาโอโอตริมนุสธรรม <c oughs> หาก็หาไปเถอะแต่อย่าลืมว่าคนก็ทำได้เวลานี้เวลาฝึก ครูเขาฝึกกันผมไม่ได้ฝึกเองผมเอาจตะเป็นเพียงใบาทานนอนเป็นประธานอยู่ที่นั่นบ้างนอนประธานนิโคตีบ้างัาที่ให้ใจคลอกๆทกท่าอย่าตายบ้างบางทีก็นั่งงงเงงงเงอย่างเวลาเมื่อสองวันนี้วานกับวันนี้งงเงบอกไม่ถูกวันที่ย7เอวเขาโตวันที่17กับวันที่18กรกฎาคม2527มันจะทรงตัวไม่ไหว วันที่17รกรกฎาคมชาวสามพรานมาเจคนกว่าลงรับไม่ได้แขกมันไม่ไหวจริงๆทรงตัวไม่ได้วันที่18นี้ก็ดีอยู่พักหนึ่งตอนเย็นทักจะไม่ไหวอีกไหมืกันเวลานี้ก็เลยต้องนอนพูดสบายพูดมันไปอย่างนี้ทำเยีตายพระระหว่างธรรมะก็ยอม อันนี้ประโยชน์ใหญ่สำหรับปรเพริวาสานุตยานกันลทชาติญาติโยงก็สามารถทำกันได้อย่าลืมว่าครูเป็นเป็ดโลกศรษ์คงจะไม่ใช่โหงแต่ก็ดีไม่ดีโกูกศรษ์อาจจะเป็นหงก็ได้อย่างท่านโลลุทายีท่านไม่เอาไหนจะสามารถแนะนำให้พระทั้งหลายสามารถไปได้ดีคือไม่ดีจากท่านหรอกเขาเรียนมาจากพระเจ้า แต่บางรายท่านกาทําเขาเปิงไปเหมือนกันสำหรับท่านโลลุทายีท่านไม่ใช่เป็ดท่านเป็นันอย่างท่านจักกูบาลท่านจักกูบาลนี่ท่านเป็นวิสัยสุขวิวสโกแต่พระที่อยู่กับท่านได้ไปสมิทายานกันเป็นแถวนี่ถือว่าครูเป็นเป็ดแล้วลูกศิษย์จะเป็นเป็ดเสมอไปไม่ใช่ ครูเป็นเป็ดลูกศิษย์อาจจะเป็นหงทองก็ได้ฉะนั้นผมก็ในขั้นอาคาตาโูตถากตาการประพฤติปฏิบัติเป็นหน้าที่ขบัรดาญาโยมพุทธบริษัทและเพื่อนวิสุกมเนผมมีหน้าที่บอกเท่านั้นเองผู้รับฟังอาจจะทำได้ดีกับผู้บอกเยอะแยะไปทงเทไป <c oughs> เป็นอันว่ากระพี้ในพุทธศาสนาญาโมก็สามารถท่งตัวได้ต่อมาแก่นจูตูปาปาติยานหรือทิพิข์ขยานท่านก็ทำกันได้กันอีกแล้วต่อมาปะจุปนังสยานก็ดีอตีตังสยามก็ดีอนาคตังสยานก็ด,ทยยกดีท่านทำกันได้ดีมากดีจนทั้งท่องเที่ยวไปเจอพระในนรกเนี่ย เป็นพระช้างชีดอซยด้วยแล้วก็อัปลกันบ้างอเวจีบ้างแล้วก็ไปเจอพระในปัจจุบันเนี่ยใกล้ลในสวรรค์บ้างพรม,มโลกบ้างเลยพรมไปบ้างทำให้กำลังใจญาตโยมพระบริสัตว์มั่นคงในความดีแล้วก็โสดหดหูทอดถอยในความชั่ว จะลืมว่าทุกคนยังเป็นปุถุชนยังไม่หนักแน่นนักอาจจะพลาดได้แต่พลาดน้อยดีกว่าพลาดเป็นปกติคําแนะนําที่ให้แนะนําไว้เป็นปกตินี่ก็คืนหนึ่งทุกคนยังจะลืมความตายเราตายแล้วไม่ใช่ตายศูนย์ตายศูนย์อยีศาส,สนาหนึ่งไม่รู้ศาสนาไหน ยินเสียงทางวิทยุบงังโทรทัศน์บ้างหนังสือบงังตายแล้วสูนตายแล้วสูนก็เป็นเรื่องของท่านเราจะไปตำหนิท่านเมื่อท่านจะสูนก็เป็นเรื่องของท่านสูนพวกเราลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเราไม่สูนเราไม่สูนเพราะว่าเขาได้ตีต่างสิญานถอยหลังปกปิวาสัญานถอยหลังเขารู้เขาเคยเกิดมาแล้วตั้งหลายแสนวาระ หลายสงไขยกับเขาก็ยังไม่สูญอน,นาคาตังสิยานบรรดาญาโยามพุทธบริษัทเป็นได้เพื่อนพิสูจิ์สมเด็จสามารถพิสูจน์พระที่ใหญ่ใหญ่โดยฐานะหรือใหญ่กว่าตัวท่านเองฐานะสูงกว่าอันดับไหนก็าตามว่าจะไปทางไหนเขาเขาทราบ แต่ปัจจุบันัสยานไปชนกันในนรกเลยแล้วสามารถคุยกันได้รู้ปฏิปทาความชั่วเ <c oughs> มื่อรู้อย่างนี้แล้วก็ทำให้ทุกคนทราบและเกิดความกลัวว่าถ้าเราทำอย่างนั้นบ้างอาจจะต้องมีโทษอย่างนี้อันนี้ก็ต้องไปนายขตังอสยานพิสูจน์ตัวเองว่าถ้าทำอย่างนั้นจะไปที่ไหนก็ทราบได้อีก ตอนนี้ระบรรดาเพื่อนบิสุบาสมณีนเ,น <c oughs> เป็นเหตุบรรดาพระก็ดีคารวะใ้ก็ดีที่เขาได้แล้วเ็ามีความมั่นคงเอาเฉพาะคนที่มั่นคงนะที่เลอะเทอะมาประเดี๋ยวไปนี่ไม่ได้เรื่องราวอะไรบางทีมาคืนเดียวไปไม่เมียผมไม่ใช่พระพุทธเจ้ามาเดียวเดียวจะได้อะไรแล้วก็มาไปมาไปประเภทมาคืนเดียวนี่ผมไม่สนใจ ไม่สนใจเพราะท่านไม่เอาจริงแค่ใช้เวลาหกเจ็ดวันไม่เป็นของไม่หนักชีวิตท่านทั้งชีวิตท่านจะอยู่ไปนานที่เวลาว่างห้าวันว่างไม่ได้ผมก็ไม่สนใจถ้าใครมาอยู่เพื่อจูปฏิบัติสามสี่วันห้าหกวันถึงเจ็ดวันผมสนใจเป็นรีพิเศษบางทีผมป่วยแคย่ใบผมคลานต้มเตียมต้มเตียมไปให้กำลังใจ ลงไปสอนเองให้กำลังใจคนทั้งนี้ท่านดีนี่ระบรรดาเพื่อเป็นิสสมนเณรแล้วก็วัดหลายวัดที่ได้รับความรู้นี้ไปทําให้วัดเจริญุ่งเรืองเออคนนี้ก็รู้เหตุรู้ผลรู้กฎข้องบนญร,รู้ผลข้องบนญรู้ผลข้องบาปเขาก็ละความชั่วเข้ามาทำความดีวัดเป็นศูนย์กลางในการทำความดีท่นี้เป็นอนวุวา ประโยชน์ของมโยนยุทธินี้ประโยชน์ใหญ่มากทําให้คนมีความเข้าใจตั้งใจในแดงเขตแดนของความสงบสุขแล้วก็ปลดเรื่องความทุกข์คือไม่ทําความทุกข์ให้เกิดแก่ผู้อื่นอาลลาบรรดาแทนพุทธาศาสนิกชนเรื่องเพื่อนวิสุทธิสมณีน,นทั้งหลายท่านยานบอกบทเวลาปรากฏแล้วขอลาก่อนสำหรับประโยชน์แห่งการเจริญมโนยุิธิก็หยุดแต่ียงเท่านี้ขอ,ขอความสุงสวัสดิ์พัฒนามงคล สมบูรณ์ผลผลจงมีแดบรนดาเทพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี